เสือจำศีล
เนี่ยว่า
นะอันนี้ของแท้
ครับ
ยิงไม่เข้า
โอ้สุดยอด
นะครับเสือจำศีลของหลวงพ่อนะ ลงในวีซ่านะครับ
อืมฟีฟ่า
นะ ข้างๆอ่ะข้างๆเสือจำศีล
เนี่ยว่า
นะอันนี้ของแท้
ครับ
ยิงไม่เข้า
โอ้สุดยอด
นะครับเสือจำศีลของหลวงพ่อนะ ลงในวี อ่ามาเลยนะคุณพี่เข้ามาเลยเนาะอ่าแม่ชีสวัสดีครับอ่ามาร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกันนะแม่นะอีกหน่อยมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ <laughs> อ่ากำลังสร้างตึกสามชั้นนะ
ของเราจะพิเศษก็คือเรามีไหมใช่ไหมพ่อ
นี่ไงนี่ไงเรามีไหมนี่
อ๋อเสือจำศีลต่างกันยังไงวะ
เราเสือ รวย ของเราจำศีลแล้วก็รวยล้นเหลือไง
อ๋อเน้นโชคลาภเมตตา
คน คือคือเสือบางครั้งนี่มันมันมันอดอาหารนะมันจำศีลนะ
ครับ
มันอยู่ในป่ามันจำศีลนะ
อืม
อ่าครับเขียนชื่อ
พอออกมาปุ๊บก็มีโชคลาภเลยหาอาหารหาอะไร
ต่อของคุณพี่นี่
ของเราก็ไปแบบ
ของช่าง
รวยเหลือล้นรวยล้น
ช่างกล้องถ่ายรูป
อ๋อ
เหลือเป็นพวกมหาเสือมหาลาภ
ครับ เป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองแล้วก็ของฝาบาทโอ้โห
เนื้อทองฝาบาท
หลวงพ่อสร้างไว้สักประมาณกี่องค์
ประมาณหมื่นองค์
หมื่นองค์อ๋อครับ
องค์ละสามร้อย
ครับ
อ่าครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลให้ใครอุทิศไว้ในบวร
สวยมากเลยว่านะได้ไปลงก็
ก็ถือได้มามาช่วยสนับสนุนตะกรุดจัน
พระพุทธศาสนา นะ
ครับ
เพน
อ่าอุทิศบุญส่วนกุศลให้ครอบครัวเรา
อีกทางหนึ่ง
แล้วแล้วหลวงพ่อคิดได้ไงฮะเรื่องเสือ
คุ้มภัยปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆโรค
ก็เห็นท่านมาปลุกเสกไง
อ๋อ
ภัยไข้เจ็บต่างๆนานาที่จะมา
บอกว่าท่านมาแน่นะ
ครับ
เบียดเบียนก็ขอให้มันหายไป
แน่แน่มาตีสามอ่ะ
ใส่ตู้เองเลย
อ๋อครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ออกจากวัดได้ตีสามไง
นะจ๊ะคุณพี่นะ อ่าใส่ตู้เองเลยนะครับก็
โอ
พอตี้สามเป๊ะท่านมาถึงเลยอ่ะ
ขอให้ มีโชคมีลาภด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะคนขับรถ
ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนี่ครับอังเปา
พ่ออุทัยจะไปไม่ไปอยู่ที่คนขับรถ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทขอให้รวยขอให้
อ๋อหลวงพ่อถาม
คนขับรถก็เป็นลูก
รวย
คนขับรถ
ศิษย์
อ่
ครับ
เขาเป็นรองผู้การไฟฟ้าอยู่แม่กลอง
า
หนูเอานี่จากลง
อ๋อรู้สึกหลวงพ่อ
ว่าหลวงพ่อต้องการมาแน่
ด้วยลูก นะ
ครับ
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเดี๋ยวเอาไปให้
ว่าหนึ่งสมองสองมือเนี่ย
อ่า
หนึ่งสมองสองมือสองเท้า
ขอให้คิดให้ถูกใช่ไหมพ่อนะ
จับให้ตรงประเด็นจับให้ถูกตั้งใจ
มีธรรมะในใจ อืม
เนี่ยแล้วนายเฉลียวรวยก็จริงแต่ทำตัวสมถะแบบพอเพียง
ครับนี่คือตัวอย่าง
เขามีหัวใจแค่คิด
ครับ
วัดอินคิดก่อน
ครับ
เนี่ย
รายการบิ๊กแอ๊ดจะมีโอกาสได้เอานำไปลง
เนี่ยคิดก่อนได้ก่อน
ครับ
อ้าวโยม เชิญเลยจ้า สาธุขอให้รวยขอให้รวยจ้า
ประกาศสิทธิ์
เนี่ยเจ้าอารวาสนะโยม
อ่า
เอาว่าอารวาสให้พรโยม
อ้าว
นี่แหละครับ
จ้าโยมให้โยมรวยใจเงินใจทองให้ทอง
หลวงพ่อแดงแหละ นี่แหละองค์แท้องค์จริง
เอาสักร้อยล้านก็พอโย
นะนี่แหละองค์แท้องค์จริง
มสาธุ
ตอนนี้
ตังนี้พระองค์มาตัดมาลูกอย่ามาหาพระเจ้าว่า
จ้าโยมนี่ละโยมนี่ละโยม
อ่า ครับ
เป็นเจ้าวาดมาสี่สิบปีแล้วนะโยม
เนี่ยหลวงพ่อ
หกสิบห้าโยม เลขสวยที่โยมหกสิบห้าเนี่ย พรุ่งนี้เจอกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าให้หลวงพ่อเติมให้หน่อยนะเติมยังแม่นะอ่าบูชาหลวงพ่อโต
เอาเดี๋ยวให้ตัวกระใส่อย่างเดียวท่องไปขึ้นใจ
อื ม ครับ
แล้วมันปฏิบัติตามเอง
ครับ
มันจะลุกมันจะตื่นโดยธรรมชาติ
อุอากาสะ
กะสะ
ครับหลวงพ่อก็ใช้มาตลอด
เนี่ยเนี่ย ตลอด
เอ่อ
ตลอด
เพราะงั้นใครได้ พระของหลวงพ่อก็ท่องคาถานี้เลย
โอ้ ไม่ต้องกลัวเลย
ครับครับ
เขาบอกว่าทำไมตะกรุดจันเพนถึงได้มีอิทธิฤทธิ์มากมาย ครอบครัวจะล่มสลายแล้วได้ตะกรุดหลวงพ่อไปอะไรมันดีขึ้นก็พลังจิตที่โยม
ครับ ครับ
อ่าเชิญเลยเนาะตรงนี้โชค
พลังจิตที่ตั้งใจที่บรรจุไว้น่ะ
ครับ
ดีหลวงพ่อมาอยู่นะ
ครับ
โชคลาภเงินไหลนองทอง
ครับ
หลวงพ่อท่านอยู่เดี๋ยวเติมหน้าหน้าทอง
ไหลมาลาผลมูลทวีมั่งมีสีสุขรวยเหลือล้นรวยล้นเหลือ
นะ หลวงพ่อบอกเจิมหน้า